เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก เสนอ ตอนที่สองเรื่อง อนาถบิณฑิกเศรษฐี เอตทัคคะในฝ่ายผู้เป็นทายก อนาถบิณฑิกเศรษฐีเกิดในตระกูลมหาเศรษฐี ในเมืองสาวัตถี บิดาชื่อว่าสุมาณะ มีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล เมื่อเกิดมาแล้วบรรดาหมู่ญาติได้ตั้งชื่อว่าสุทัตตะเป็นคนมีจิตเมตตาชอบทำบุญให้ทานแก่คนยากจนอนาถา เมื่อบิดามารดาของท่านล่วงลับไปแล้ว ได้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีแทน ให้ตั้งโรงทานที่หน้าบ้าน แจกอาหารแก่คนยากจนทุกวัน จนกระทั่งประชาชนทั่วไป เรียกท่าน ตามลักษณะนิสัยว่าอนาถบิณฑิกะซึ่งแปลว่าผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนยากจนอนาถา และได้เรียกกันต่อมาจนบางคนก็ลืมชื่อเดิมของท่านไปเลย ท่านอนาถบิณฑิกะ ทำการค้าขายระหว่างเมืองสาวัตถีกับเมืองราชคฤห์เป็นประจำ จนมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับเศรษฐีเมืองราชคฤห์นามว่าราชคหะ และต่อมาเศรษฐีทั้งสองก็มีความเกี่ยวดองกันมากขึ้นโดยต่างฝ่ายก็ได้น้องสาวของกันและกันมาเป็นภรรยาดังนั้น เมื่ออนาถบิณฑิกะนำสินค้ามาขายยังเมืองราชคฤห์จึงได้มาพักอาศัยที่บ้านของราชคหะเศรษฐีผู้ซึ่งมีฐานะเป็นทั้งน้องเขยและพี่เมียอยู่เป็นประจำ อนาถบิณฑิกเศรษฐีดำรงชีวิตอยู่ในกรุงสาวัตถีโดยไม่ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธศาสนาเลย จวบจนวันหนึ่งท่านได้นำสินค้ามาขายยังเมืองราชคฤห์ และได้เข้ามาพักในบ้านของราชคหเศรษฐีตามปกติ แต่ในวันนั้นเป็นวันที่ราชคหเศรษฐีได้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมากมาเสวยและฉันภัตตาหารที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้น ราชคหเศรษฐีมัวยุ่งอยู่กับการสั่งงานแจกข้าทาสบริวาร จึงไม่มีเวลามาปฏิสันถารต้อนรับท่านอนาถบิณฑิกะเหมือนเช่นเคย เพียงแต่ได้ทักทายปราศัยเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็สั่งงานต่อไป แม้ท่านอนาถบิณฑิกะก็เกิดความสงสัยขึ้นเช่นกัน จึงคิดอยู่ในใจว่า ราชคหเศรษฐีคงจะมีงานบูชายัญหรือไม่ก็คงจะกราบทูลเชิญพระเจ้าพิมพิสารเสด็จมายังเรือนของตนในวันพรุ่งนี้ เมื่อการสั่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราชคหเศรษฐีจึงได้มีเวลามาต้อนรับพูดคุยกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และท่านอนาถบิณฑิกะก็ได้ไต่ถามข้อข้องใจสงสัยนั้น ซึ่งได้รับคำตอบว่าที่มัวยุ่งอยู่กับการสั่งการสั่งงานนั้นก็เพราะได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์มาเสวยและฉันภัตตาหารที่เรือนของตนในวันพรุ่งนี้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีพอได้ฟังคำว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองก็รู้สึกแปลกประหลาดใจ จึงย้อนถามถึง3 ครั้งเพื่อให้แน่ใจ เพราะคำว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นการยากยิ่งนักที่จะได้ยินในโลกนี้ เมื่อราชคหเศรษฐีกล่าวยืนยันว่าขณะนี้พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วในโลก จึงเกิดปีติและศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้าปรารถนาจะเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ในทันทีนั้น แต่ราชคหเศรษฐียับยั้งไว้ว่ามิใช่เวลาแห่งการเข้าเฝ้า จึงรอจนรุ่งเช้าก็รีบไปเข้าเฝ้าก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จไปยังบ้านราชคหเศรษฐี ได้ฟังอนุพิกถาและอริยสัจสี่จากพระพุทธเจ้าแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนาประกาศตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ช่วยอังคาสถวายภัตตาหารแด่พระบรมศาสดาและพระภิกษุสงฆ์ ครั้นเสร็จภัตกิจแล้วได้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาเพื่อเสด็จไปประกาศพระศาสนายังเมืองสาวัตถี พร้อมทั้งกราบทูลว่าจะสร้างพระอารามถวายที่เมืองสาวัตถีนั้น พระบรมศาสดาทรงรับอาราธนาตามคำกราบทูล อนาถบิณฑิกะเศรษฐีรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง รีบเดินทางกลับสู่กรุงสาวัตถีโดยด่วนในระหว่างทางจากกรุงราชคฤห์ถึงกรุงสาวัตถีระยะทาง54โยชน์ได้บริจาคทรัพย์จำนวนมากให้สร้างวิหารที่ประทับเป็นที่พักทุกๆระยะ1โยชน์เมื่อถึงกรุงสาวัตถีแล้วได้ติดต่อขอซื้อที่ดินจากเจ้าชายเชษฐราชกุมาร โดยได้ตกลงราคาแล้วด้วยการนำเงินปูลาดให้เต็มพื้นที่ตามที่ต้องการ ปรากฏว่าเศรษฐีใช้เงินถึง27โกฏเป็นค่าที่ดินและอีก27โกฏเป็นค่าก่อสร้างพระคันธกุฎีที่ประทับของพระบรมศาสดา และเสนาสนะสงฆ์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น54โกฏแต่ยังขาดพื้นที่สร้างซุ้มประตูพระอารามขณะนั้นเจ้าชายเชษฐราชกุมารได้แสดงความประสงค์ขอเป็นผู้จัดสร้างถวาย โดยขอให้จารึกพระนามของพระองค์ที่ซุ้มประตูพระอารามดังนั้นพระอารามนี้จึงชื่อว่าเชตวนาราม เมื่อการก่อสร้างพระอารามเสร็จแล้วได้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดา พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เสด็จเข้าประทับจัดพิธีฉลองพระอารามอย่างมโหฬารนานถึง9 เดือน ได้จัดถวายอาหารบิณฑบาตอันประณีตแด่พระบรมศาสดาและพระภิกษุสงฆ์ เมื่อพิธีฉลองพระอารามเสร็จสิ้นลงแล้วได้กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์จำนวน200 รูปไปฉันภัตตาหารที่บ้านของตนทุกวันตลอดกาล อนาถบิณฑิกเศรษฐีทำบุญโดยทำนองนี้ ทั้งให้ทานแก่คนยากจนและการถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์จนกระทั่งทรัพย์สินเงินทองที่เก็บสะสมไว้ลดน้อยลงไปโดยลำดับทรัพย์ที่หาได้มาใหม่ก็ไม่เท่ากับทรัพย์ที่จ่ายออกไปภัตตาหารที่เคยจัดถวายพระภิกษุสงฆ์ก็ลดลงทั้งคุณภาพและปริมาณ จนที่สุดข้าวที่หุงถวายพระก็จำเป็นต้องใช้ข้าวปลายเกวียนกับข้าวก็เหลือเพียงน้ำผักเสี้ยนดองตนเองก็พลอยอดอยากลำบากไปด้วยถึงกระนั้นเศรษฐีก็ยังไม่ลดละการทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร ได้แต่กราบเรียนให้พระภิกษุสงฆ์ทราบว่า ตนเองไม่สามารถจะจัดถวายอาหารอันประณีตมีรสเลิศเหมือนแต่ก่อนได้เพราะขาดปัจจัยที่จะจัดหาพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นปุถุชนก็พากันไปรับอาหารบิณฑบาตที่ตระกูลอื่นที่ถวายอาหารมีรสอันเลิศกว่า ขณะนั้น เทวดาตนหนึ่งผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งสิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูบ้านของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเบื่อระอาที่พระภิกษุสงฆ์เดินรอดซุ้มประตูเข้าออกทุกวัน เพราะในขณะที่พระภิกษุสงฆ์เดินรอดซุ้มประตูนั้นตนไม่สามารถจะอยู่บนซุ้มประตูนั้นได้เมื่อเห็นเศรษฐีกลับกลายเป็นฐานะคนยากจนลงเพราะทำบุญแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจึงปรากฏกายต่อหน้าท่านเศรษฐีกล่าวห้ามปรามให้เศรษฐีเลิกทำบุญเสียเถิดแล้วทรัพย์สินเงินทองก็จะเพิ่มพูนขึ้นเหมือนเดิม ท่านเศรษฐีจึงถามว่าท่านเป็นใคร ข้าพเจ้าเป็นเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูเรือนของท่าน ดูก่อนเทวดาอันธพาล เราไม่ต้องการเห็นไม่ต้องการฟังคำพูดของท่านขอท่านจงออกไปจากซุ้มประตูเรือนของเราอย่ามาให้ข้าพเจ้าเห็นอีกเป็นอันขาดเทวดาตกใจไม่สามารถจะอยู่ที่ซุ้มประตูเรือนของเศรษฐีได้อีกต่อไป กลายเป็นเทวดาไร้ที่สิงสถิตได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเข้าไปหาเทวดาผู้มีศักดิ์สูงกว่าตนให้ช่วยเหลือ แต่ไม่มีเทวดาองค์ใดจะสามารถช่วยได้เพียงแต่บอกอุบายให้ว่า ทรัพย์เก่าของเศรษฐีจำนวน80โกฏซึ่งใส่ภาชนะฝังไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำถูกน้ำเซาะตลิ่งพังจมหายไปในสายน้ำ ท่านจงไปนำทรัพย์เหล่านั้นกลับคืนมามอบให้แก่เศรษฐี แล้วท่านเศรษฐีก็จะหายโกรธยกโทษให้และอนุญาตให้อยู่อาศัยที่ซุ้มประตูบ้านดังเดิมได้เทวดาทำตามนั้นได้นำทรัพย์เหล่านั้นมามอบให้เศรษฐีด้วยอำนาจฤทธิ์เทวดา เมื่อเศรษฐียกโทษให้แล้วได้อยู่ณสถานที่เดิมของตนสืบไป พุทธบริษัทผู้ใฝ่บุญนั้นย่อมปรารถนาเหตุเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเป็นเรื่องทำบุญได้เสมอเช่นเรื่องของอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี้วันหนึ่ง หลานของท่าน เล่นตุ๊กตาที่ทำจากแป้งแล้วหล่นลงแตกหลานร้องไห้ด้วยความเสียดายตุ๊กตาเพราะไม่มีตุ๊กตาจะเล่นท่านเศรษฐีได้ปลอบโยนหลานว่า ไม่เป็นไร เราช่วยกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ตุ๊กตากันเถิด ปรากฏว่าหลานหยุดร้องไห้รุ่งเช้าท่านจึงพาหลานช่วยกันทำบุญเลี้ยงพระและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ตุ๊กตาข่าวการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ตุ๊กตาของท่านเศรษฐีแพร่ขยายออกไปอย่างรวดเร็วประชาชนชาวพุทธบริษัททั้งหลายเห็นเป็นเรื่องแปลกและเป็นสิ่งที่ดีควรกระทำ ดังนั้นเมื่อญาติผู้เป็นที่รักของตนตายลงก็พากันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เหมือนอย่างที่ท่านเศรษฐีกระทำนั้นและถือปฏิบัติกันอย่างแพร่หลายสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ตามปกติทุกๆวันภิกษุสงฆ์ทั้งหมดผู้อยู่ในกรุงสาวัตถีจะรับนิมนต์เพื่อฉันภัตตาหารในบ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐี และในบ้านของนางวิสาขา ดังนั้น บุคคลอื่นๆผู้ประสงค์จะถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ก็ต้องมาขอโอกาสแจกท่านทั้งสองนี้เมื่อนิมนต์พระได้แล้วก็ต้องเชิญท่านทั้งสองนี้ไปเป็นประธานที่ปรึกษาด้วยทั้งนี้ก็เพราะท่านทั้งสองทราบดีว่าควรประกอบควรปรุงอาหารอย่างไรให้ต้องกับอัธยาศัยและวินัยของพระควรจัดสถานที่อย่างไรจึงจะเหมาะสมนอกจากนี้ก็เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านของเรือนที่จัดงานอีกด้วยดังนั้นท่านทั้งสองจึงไม่ค่อยมีเวลาอยู่ปฏิบัติเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์ที่นิมนต์มาฉันที่บ้านของตนนางวิสาขาจึงได้มอบหมายภารกิจหน้าที่นี้แก่หลานสาว ส่วนอนาถบิณฑิกะได้มอบหมายให้แก่ลูกสาวคนโตชื่อว่า มหาสุภัทธา นางได้ทำหน้าที่นี้อยู่ระยะหนึ่ง ได้ฟังธรรมจากพระคุณเจ้าแล้วได้บรรลุเป็นพระโสดาบันต่อมาได้แต่งงานแล้วก็ติดตามไปอยู่ในสกุลของสามี จากนั้นอนาถบิณฑิกะก็ได้มอบหมายให้ลูกสาวคนที่สองชื่อว่าจุลสุภัทธา นางก็ทำหน้าที่แทนบิดาด้วยดีโดยตลอด และก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเช่นกัน ต่อจากนั้นไม่นาน นางก็ได้แยกไปอยู่กับครอบครัวของสกุลสามี อนาถบิณฑิกะจึงได้มอบหน้าที่ให้ลูกสาวคนเล็กชื่อว่าสุมนาเทวีกระทำแทนสืบมา สุมนาเทวีทำหน้าที่ด้วยความขยันเข้มแข็งงานสำเร็จลงด้วยความเรียบร้อยทุกวัน ทั้งที่นางอายุยังน้อยจากการที่นางได้ทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ และได้ฟังธรรมเป็นประจำนางก็ได้บรรลุเป็นพระสกทาคามีต่อแต่นั้นมานางก็ได้ล้มป่วยลงมีอาการหนักใครอยากจะพบบิดาจึงให้คนไปเชิญบิดามา ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีพอได้ทราบข่าวว่าลูกสาวป่วยหนักก็รีบมาเยี่ยมโดยเร็วพอมาถึงได้ถามลูกสาวว่า แม่สุมนาเจ้าเป็นอะไร อะไรเล่าน้องชายลูกสาวตอบเจ้าเพ้อหรือแม่สุมนา ท่านเศรษฐีถามไม่เพ้อหรอกน้องชายลูกสาวตอบแม่สุมนาถ้าอย่างนั้นเจ้ากลัวหรือบิดาถามไม่กลัวหรอกน้องชาย นางสุมนาเทวีพูดโต้ตอบกับบิดาได้เพียงเท่านั้นก็ถึงแก่กรรม ท่านเศรษฐีแม้จะเป็นพระโสดาบันก็ไม่อาจจะกลั้นความเศร้าโศกเสียใจเพราะการจากไปของธิดาได้ เมื่อเสร็จงานศพแล้วได้ร้องไห้น้ำตานองหน้าเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ได้ตรัสปลอบว่า อนาถบิณฑิกะก็ความตายเป็นสิ่งเที่ยงแท้ของสรรพสัตว์ไม่ใช่หรือเหตุใด ท่านจึงร้องไห้อย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนั้นข้าพระองค์ทราบดี แต่สุมนาเทวีธิดาของข้าพระองค์เมื่อใกล้เวลาจวนจะตาย นางไม่สามารถคุมสติได้เลย นางบ่นเพ้อจนกระทั่งตาย ข้าพระองค์โทมนัสร้องไห้เพราะเหตุนี้พระเจ้าข้า พร้อมทั้งได้กราบทูลถ้อยคำที่นางสุมนาเทวีเรียกตนเองว่าน้องชาย ถวายให้พระพุทธองค์ทรงทราบพระผู้มีพระภาคเจ้าได้สดับแล้วตรัสว่า ดูก่อนอนาถบิณฑิกเศรษฐีธิดาของท่านมิได้เพ้อหลงสติอย่างที่ท่านเข้าใจ แต่ที่นางเรียกท่านว่าน้องชายนั้นก็เพราะท่านเป็นน้องชายของนางจริงๆนางเป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผลเพราะท่านเป็นเพียงพระโสดาบันแต่ธิดาของท่านเป็นพระสกทาคามี เป็นอริยบุคคลสูงกว่าท่าน และบัดนี้ นางได้ไปเกิดเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว นี่แหละคฤหบดี ธรรมดาบุคคลไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตามถ้าเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ย่อมเสวยสุขเพลิดเพลินทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ฟังพระพุทธดำรัสแล้วหายจากความเศร้าโศกเสียใจ กลับได้ความปีติอิ่มเอิบใจขึ้นมาแทนเมื่อควรแก่กาลเวลาแล้วก็กราบทูลลาเข้าสู่เคหสถานของตน เพราะความที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นผู้มีศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหวฝักใฝ่ในการทำบุญให้ทาน ไม่มีผู้ใดจะเปรียบเทียบได้พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายผู้เป็นทายก